สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนที่ลงทะเบียนเรียนชุดวิชา 22752 คณิตศาสตร์สำหรับครูนะคะ สำหรับในครั้งนี้เราจะมาปฐมนิเทศในชุดวิชานี้กันนะคะ ก็จะพูดถึง ภาพรวมของชุดวิชารวมถึงข้อตกลงในการศึกษาชุดวิชานี้นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอพูดถึงปฏิทินกิจกรรมการศึกษากันค่ะ ชุดวิชานี้นะคะจะเปิดในภาคต้นของทุกๆปีการศึกษาค่ะ ซึ่งเปิดภาคการศึกษาในภาคต้นก็คือประมาณเดือนกันยายนนะคะ เมื่อนักศึกษาลงทะเบียนแล้วนักศึกษาจะได้รับประมวลสาระชุดวิชาและแนวการศึกษานะคะ นักศึกษาจะต้องศึกษาด้วยตนเองตลอดทั้งภาคการศึกษาค่ะนะคะ เนื่องจากเป็นระบบการศึกษาทางไกล และทุกคนจะต้องเข้าร่วมในการสัมมนาเสริมทั้งหมด 2 ครั้งนะคะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยจะจัดสถานที่ไว้ให้กับนักศึกษา และก็แจ้งกับนักศึกษาด้วย ทางไปรษณีย์นะคะ ซึ่งการสัมมนาเสริมในครั้งที่1นะคะจะอยู่ประมาณเดือนตุลาคม ในครั้งที่2จะประมาณเดือนธันวาคมนะคะ ในการสัมมนาเสริมแต่ละครั้งนี้ นักศึกษาจะต้องนำความรู้ที่ตนเองได้ศึกษา ตลอดทั้งภาคการศึกษาแล้วนะคะ มาอภิปรายแล้วก็ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้จากที่นักศึกษาได้ศึกษาด้วยตนเองนะคะนำมาอภิปรายร่วมกันกับเพื่อนที่ลงทะเบียนในชั้นเรียนร่วมกัน แล้วก็คณาจารย์ผู้รับผิดชอบการสัมมนาเสริมนะคะ และสุดท้ายก็คือการสอบปลายภาคนะคะ หรือสอบไล่ประจำภาคการศึกษา ซึ่งชุดวิชานี้จะจัดให้สอบ วันที่2ของการสอบนะคะ ซึ่งก็คือวันอาทิตย์ช่วงบ่ายค่ะ สำหรับอาจารย์ผู้รับผิดชอบในรายวิชานี้นะคะ ก็คือคณาจารย์ใน วิชาเอกคณิตศาสตร์ด้วยกันนะคะ ก็คือประกอบด้วยตัวอาจารย์เอง ประธานชุด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุริรัตน์อารีรักษ์สกุลก้องโลกนะคะ แล้วก็คณะกรรมการอีก2ท่านนะคะ ก็คืออาจารย์ดร.ปวิตราอวยจินดา และอาจารย์ดร.เกวลีสืบญาตินะคะ นักศึกษาสามารถติดต่ออาจารย์ได้ทั้งทางโทรศัพท์ นะคะ ทางอีเมล หรือช่องทางอื่นๆ เช่นทางไลน์เป็นต้น หากมีปัญหาสามารถติดต่ออาจารย์ทุกท่านได้นะคะ ในส่วนของคำอธิบายชุดวิชาคณิตศาสตร์สำหรับครูนี้นะคะ จะมีด้วยกัน2ส่วนค่ะ ส่วนแรกก็คือการสัมมนาแนวคิดสาระหลักการที่สำคัญของคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ คณิตศาสตร์พื้นฐานซึ่งก็จะประกอบไปด้วย เนื้อหาที่สำคัญต่างๆนะคะ เซตตรรกศาสตร์และการพิสูจน์ ทฤษฎีจำนวน พีชคณิตเชิงเส้น เรขาคณิต ไปจนกระทั่งถึงความสัมพันธ์และฟังก์ชันแคลคูลัส และก็สถิติเบื้องต้นนะคะ รวมทั้งสาระคณิตศาสตร์อื่นๆที่สำคัญด้วยเช่นกัน ส่วนที่2นะคะ หลังจากที่ศึกษาสาระหลักการสำคัญตามเนื้อคณิตที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นส่วนของการวิเคราะห์เชื่อมโยงสาระหลักการที่ได้กล่าวไปกับ คณิตศาสตร์พื้นฐานในโรงเรียนนะคะ สำหรับวัตถุประสงค์ชุดวิชานะคะ ก็จะสอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชาเมื่อสักครู่นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 ข้อ ข้อแรกนะคะ เมื่อนักศึกษาศึกษาชุดวิชาคณิตศาสตร์สำหรับครูจบแล้ว นักศึกษาจะต้องอธิบายและให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาระหลักการสำคัญทางคณิตศาสตร์พื้นฐานได้ ซึ่งก็คือในเนื้อหาที่อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ และส่วนที่ 2 ก็คือนักศึกษาจะต้องวิเคราะห์และเชื่อมโยงสาระหลักการทางคณิตศาสตร์พื้นฐานที่ได้กล่าวไว้นะคะ กับคณิตศาสตร์ในโรงเรียนได้ค่ะ นะคะ ในส่วนของโครงสร้างเนื้อหาสาระชุดวิชานะคะ อย่างที่อาจารย์ได้กล่าวไว้นะคะ ตาม คำอธิบายรายวิชานะคะ ว่าชุดวิชานี้จะประกอบไปด้วยเนื้อหาทางคณิตศาสตร์พื้นฐานที่สำคัญแล้วก็จำเป็นสำหรับคุณครูคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างเนื้อหาสาระชุดวิชาทั้ง 15 หน่วยก็จะเป็นเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ทั้งหมด 15 หน่วยนะคะ โดยแบ่งเป็น 2 ช่วงค่ะ ช่วงแรกจะเป็น 8 หน่วยแรกนะคะ ซึ่งเราจะนำเนื้อหาช่วงนี้นะคะ มาใช้ในการสัมมนาครั้งที่ 1 และช่วงที่ 2 ก็คือ 7 หน่วยหลังนะคะ เราจะมาอภิปรายร่วมกันในสัมมนาครั้งที่ 2 นะคะ สัมมนาครั้งที่ 1 หรือช่วงแรกนะคะ จะประกอบไปด้วยหน่วยแรกก็คือเซตตรรกศาสตร์และการพิสูจน์นะคะ ทฤษฎีจำนวนพิชคณิตเชิงเส้น รวมถึงทางเรขาคณิต ไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์และการประยุกต์ แบบรูปทางคณิตศาสตร์ ความสัมพันธ์และฟังก์ชัน และหน่วยสุดท้ายของช่วงแรกก็จะเป็นฟังก์ชันอดิศัยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย ฟังก์ชันตรีโกณมิติ ฟังก์ชันลอการิทึม และฟังก์ชัน exponential นะคะ ส่วนในครึ่งหลังนะคะ หรือช่วงหลังก็คือจะเป็นเนื้อหาที่เราจะนำมาใช้ในการอภิปราย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในสัมมนาครั้งที่ 2 นะคะ ก็จะเป็น เนื้อหาทางพื้นฐานทางเรขาคณิตวิเคราะห์ แคลคูลัสทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิมิตความต่อเนื่อง อนุพันธ์ของฟังก์ชัน อินทิกรัลและการประยุกต์นะคะ กราฟ คอมบินาทอริก และก็สถิติเบื้องต้นค่ะ สำหรับวิธีการศึกษานะคะ จะมีด้วยกัน 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นการเตรียมตัวศึกษา และส่วนที่ 2 ก็จะเป็นการดำเนินการศึกษานะคะ ในส่วนของการเตรียมตัวการศึกษานั้น นักศึกษาทุกคนจะต้องเตรียมตัว วางแผนในการศึกษาด้วยตนเองนะคะ สำหรับในส่วนนี้อาจารย์จะขอแนะนำ วิธีการเตรียมตัวการศึกษาสำหรับชุดวิชาของมสธ.เรา ซึ่งเป็นการเรียนการสอนทางไกลทั้งหมดนะคะ 1 ก็คือนักศึกษาจะต้องวางแผนจัดสรรเวลานะคะ เนื้อหาสาระที่นักศึกษาจะต้องศึกษาจะต้องเรียนต้องอ่านจะต้องทำเป็นประจำและสม่ำเสมอทุกวันนะคะ ต้องแบ่งเวลาในการศึกษาหลังจากเลิกงานในโรงเรียนแล้ว นักศึกษาจะต้องอ่านประมวลสาระทุกๆวันนะคะ แล้วก็ต้องลงมือปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัดนะคะ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือนักศึกษาจะต้องทำปฏิทิน เพื่อจัดทำตารางเรียนของตนเองนะคะ ในการศึกษาประมวลสาระนะคะ และเมื่อศึกษาประมวลสาระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของตนเอง นักศึกษาจะต้องไปทำแนวการศึกษานะคะ ซึ่งในแนวการศึกษาเนี่ยจะเป็นข้อคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อหาในแต่ละหน่วยของประมวลสาระนะคะ ส่วนท้ายของแนวก็จะมีเฉลย เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะสามารถประเมินตนเองได้อย่าง ได้เบื้องต้นนะคะ ในการประเมินตนเองว่าตัวเองมีความรู้และเข้าใจมากน้อยเพียงไร หลังจากศึกษาทั้งประมวลและแนวการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาจะต้องทำแผนกิจกรรมนะคะ ที่กำหนดไว้ในแผนกิจกรรมในตอนท้ายนะคะ การทำแผนกิจกรรมนักศึกษาจะต้องวางแผนทำแล้วก็จัดทำเป็นรายงานเพื่อส่งในวันสัมมนาเสริมนะคะ นอกจากประมวลสาระนักศึกษายังสามารถศึกษาค้นคว้าเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ ได้จากแหล่งอื่นๆ หรือสื่ออื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ได้เช่นกันนะคะ และหากมีปัญหาระหว่างศึกษาด้วยตนเอง นักศึกษาสามารถสอบถามเพื่อนๆ หรือติดต่ออาจารย์ได้ตาม ช่องทางการติดต่อที่อาจารย์ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในส่วนที่2ของการศึกษาก็คือการดำเนินการศึกษานะคะ การดำเนินการศึกษานะคะ จะต้องทำเป็นลำดับขั้นตอนนะคะคำว่าขั้นตอนก็คือต้องทำตามลำดับ 1 2 3 ไม่สลับลำดับนะคะ 1 เลยก็คือนักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจเนื้อหาสาระจากประมวลสาระให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ลองประเมินตนเองโดยการทำกิจกรรมในแนวการศึกษาชุดวิชานะคะ เมื่อเข้าใจเรียบร้อยแล้วในระดับหนึ่งลองทดสอบตนเองนะคะ โดยการทำ กิจกรรมจากแผนกิจกรรมที่คณาจารย์ผู้รับผิดชอบได้กำหนดไว้ให้ในแผนกิจกรรมนะคะ จากนั้นค่ะร่วมกันอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ในการสัมมนาเสริมทั้ง2ครั้งที่ทางเราจัดไว้ให้นะคะ และสุดท้ายเมื่อเข้าใจมีความรู้ครบถ้วน ก็จะประเมินภาพรวมอีกครั้งด้วยการสอบปลายภาคนะคะ ซึ่งนักศึกษาจะต้องเข้าสอบตามวัน เวลาและสถานที่ที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนดไว้ให้ค่ะ ในส่วนของการเข้าร่วมสัมมนานะคะ นักศึกษาจะต้องเข้าร่วมสัมมนาเสริมทั้ง2ครั้งนะคะ ต้องเข้าร่วมนะคะ ใช้คำว่าต้องเข้านะคะ ในสัมมนาแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ จะเป็นการสัมมนาเสริม ซึ่งเราจะจัดในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ 1 ครั้งก็จะมี2วันนะคะ ก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ ส่วนสถานที่ก็จะเป็นสถานที่ที่ทางมหาวิทยาลัยกำหนด ซึ่งจะแจ้งไปยังนักศึกษาโดยตรงอยู่แล้วนะคะ การสัมมนาแต่ละครั้งเนี่ยจะมีคะแนนนะคะ ในการเข้าสัมมนานะคะ แต่ละครั้งจะมีคะแนน 20% นะคะ 20% นี้ประกอบไปด้วยอะไรคะ 1 ก็คือการเข้าร่วมสัมมนานะคะ 2 การอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงบทบาทของตนเองในระหว่างการสัมมนา และ 3 ก็คือ คะแนนจากงานในแผนกิจกรรมที่เรากำหนดให้นักศึกษาส่งและนำเสนอในวันสัมมนานะคะ เพราะฉะนั้นสัมมนาแต่ละครั้งจะมีคะแนนทั้งหมด 20% 2 ครั้งก็ 40% นะคะ เรามาลงในรายละเอียดสัมมนาแต่ละครั้งกันนะคะ ในสัมมนาครั้งที่1นะคะ นักศึกษาจะต้องศึกษาเนื้อหาจากประมวลสาระชุดวิชาที่ครึ่งแรกที่อาจารย์ได้แจ้งไว้นะคะ ที่เริ่มตั้งแต่เซตตรรกศาสตร์และการพิสูจน์จนกระทั่งถึงหน่วยที่ 8 ซึ่งเป็นฟังก์ชันอดิศัยนะคะ ในส่วนเนื้อหาส่วนนี้นักศึกษาจะต้องศึกษามาก่อนแล้วนะคะทำความเข้าใจบางส่วนแล้วทำแนวการศึกษาแล้ว แล้วก็ ทำแผนกิจกรรมขอโทษค่ะทำกิจกรรมในแผนกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนจะต้องเข้าร่วมในการสัมมนานะคะ เมื่อนักศึกษามีความรู้เบื้องต้นจากการศึกษาด้วยตนเองแล้วนะคะ ในวันสัมมนานักศึกษาจะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ อภิปรายซึ่งกันและกันนะคะ งานที่เรากำหนดให้นักศึกษาทำในสัมมนาแต่ละครั้งนะคะ นักศึกษาจะต้องส่งนะคะ ในวันแรกของการสัมมนาเสริมนะคะ เมื่อส่งเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็จะต้องเข้าร่วมสัมมนาเป็นเวลา 2 วัน ในส่วนของการนำเสนองานหรือการอภิปรายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็จะดำเนินการในช่วงบ่ายหรือว่า วันที่ 2 ของการสัมมนา ช่วงเช้าอาจจะเป็นการสรุปความรู้นะคะ นี่คือการสัมมนาครั้งที่1นะคะ เช่นกันค่ะ กระบวนการในการสัมมนาครั้งที่2นะคะ นักศึกษาต้องเข้าร่วมสัมมนาครั้งที่2ด้วยเช่นกันนะคะ จะต้องศึกษาเนื้อหาจากประมวลสาระครึ่งหลังนะคะ ซึ่งจะเป็น part ของแคลคูลัส ทฤษฎีกราฟนะคะ แล้วก็สถิติความน่าจะเป็นนะคะ แล้วก็จะต้องทำกิจกรรมในแนวการศึกษาที่กำหนดไว้ให้ล่วงหน้า และก็ส่งในวันแรกของการสัมมนาเสริมครั้งที่2ค่ะ สำหรับรายละเอียดในการส่งงานนะคะ งานที่กำหนดให้ทำในสัมมนาครั้งที่1นะคะ จะกำหนดไว้ในแผนกิจกรรมนะคะ ซึ่งอยู่ในภาคผนวกนะคะ งานครั้งที่1จะอยู่ในภาคผนวกที่1ส่วนงานครั้งที่2ก็จะกำหนดไว้ในภาคผนวกที่2นะคะ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งการศึกษาชุดวิชานี้ เราจะมีงานที่กำหนดให้นักศึกษาทำทั้งหมด2ชิ้นนะคะ นักศึกษาจะต้องส่งงานในรูปแบบของรายงาน โดยเขียนด้วยลายมือตนเองเท่านั้น และส่งในวันแรกของการสัมมนาเสริมนะคะ คำว่าเขียนด้วยลายมือตนเองนั่นหมายความว่า นะคะ นักศึกษาจะต้อง ด้วยความที่ เนื้อหาอย่างที่อาจารย์บอกมันเป็นเนื้อหาทางคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ขอโทษนะคะ ในแผนกิจกรรมเนี่ยนะคะ มันจะเป็น ข้อคำถามที่เกี่ยวกับเนื้อหาทางคณิตศาสตร์ที่เราได้ศึกษาจากประมวลทั้ง 15 หน่วย เพราะฉะนั้นเวลาเราทำแบบฝึกหัดหรือส่งงานเนี่ยนะคะ เขียนด้วยลายมือน่าจะสะดวกกว่าการพิมพ์ เพราะมันจะมีสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ต่างๆมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นจึงบังคับให้นักศึกษาต้องเขียนส่งด้วยลายมือตนเองเท่านั้นค่ะ สำหรับการนำเสนองานนะคะ นักศึกษาจะต้องนำเสนองานที่ทำมานั่นแหละค่ะนำเสนอเป็นรายบุคคลนะคะ นักศึกษาจะต้องให้ความรู้อธิบายสิ่งที่ตนเองทำมาอย่างเข้าใจนะคะ วิเคราะห์เชื่อมโยงนะคะ แล้วก็ ความรู้ที่เราศึกษามากับคณิตศาสตร์ในโรงเรียนที่เราจะนำไปใช้งานได้นะคะ ในส่วนของการประเมินผลการเรียนนะคะ ก็คืออย่างที่แจ้งไว้นะคะ ในส่วนของสัมมนาทั้ง2ครั้ง มันเป็นการประเมินจากกิจกรรมภาคปฏิบัติ ซึ่งคิด 40% แล้วก็อีก 60% ประเมินจากการสอบไล่หรือสอบปลายภาคนะคะ เพราะนั้นก็จะรวมเป็น 100% สอบปลายภาคนะคะ จะเป็นข้อสอบประเภทเขียนตอบนะคะ ทั้งหมด 6 ข้อ ข้อละ 30 นาที ใช้เวลาทำประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ นะคะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์ สุดท้ายนี้นะคะ <laughs> ก็คือถ้านักศึกษาทุกคนมีความมานะพยายาม มุ่งมั่นในการเรียนไม่ท้อถอย ลงมือทำงานในทันทีไม่ผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ แน่นอนถ้าทุกคนฝันอยากได้ A นะคะ ทุกคนจะต้องสำเร็จแล้วก็ไปถึง A ให้ได้นะคะ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จแล้วก็ตั้งใจเรียนในชุดวิชานี้ จนกระทั่งได้รับ ผลคะแนนอย่างที่คาดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ